กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งครับกับ Thai League Score Table พบกันในวันนี้ครับกับการสรุปตารางคะแนนไทยลีก สาม ทั้ง หก โซนครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ตารางคะแนนไทยลีกครับก็ร่วมสนับสนุนการทำคลิปง่ายๆครับโดยการกด Subscribe ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตตารางคะแนนไทยลีกในนัดถัดไปครับ ก่อนไปดูตารางคะแนนไทยลีกครับเรามาดูผลการแข่งขันของโซนแรกกันก่อนเลยครับเริ่มที่กรุงเทพครับ คู่แรกครับมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพเปิดบ้านเอาชนะสยาม เอฟ ซี ไปสองประตูต่อศูนย์คู่ถัดมา เอ ยู ยู อินเตอร์แบงคอกเปิดบ้านเอาชนะนนทบุรียูไนเต็ดไปสามประตูต่อศูนย์คู่ถัดมา เอส ที เค เมืองนนท์ เอฟ ซี เปิดบ้านเสมอกับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต เอฟ ซี ไปสองประตูต่อสองคู่ถัดมาจามจุรียูไนเต็ดเปิดบ้านพ่ายบัวลาเวนสมุทรปราการ เอฟ ซี ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งคู่ถัดมานนทบุรียูไนเต็ดสบุญมีฤทธิ์เปิดบ้านเสมอกับทหารอากาศ เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่ถัดมาบางกอก เอฟ ซี เปิดบ้านเอาชนะทหารบก เอฟ ซี ไปสองประตูต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายสมุทรสาครซิตี้เปิดบ้านพ่ายพรามแบงคอกไปหนึ่งประตูต่อสาม ทำให้ตารางคะแนนไทยลีก สาม โซนกรุงเทพในวีคที่ สี่ เป็นดังต่อไปนี้ครับ อันดับหนึ่งบางกอก เอฟ ซี แข่งสี่นัดชนะสี่เสมอศูนย์แพ้ศูนย์ยิงสิบเอ็ดเสียสี่ผลต่างประตูได้เสียบวกเจ็ดมีสิบสองคะแนน อันดับที่สองมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพแข่งสี่นัดชนะสี่เสมอศูนย์แพ้ศูนย์ยิงแปดเสียหนึ่งผลต่างประตูได้เสียบวกเจ็ดมีสิบสองคะแนน อันดับที่สามพรามแบงคอกแข่งสามนัดชนะสามเสมอศูนย์แพ้ศูนย์ยิงเก้าเสียสามผลต่างประตูได้เสียบวกหกมีเก้าคะแนน อันดับที่สี่นนทบุรียูไนเต็ดสบุญมีฤทธิ์แข่งสี่นัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงหกเสียสี่ผลต่างประตูได้เสียบวกสองมีเจ็ดคะแนน อันดับที่ห้าโบลาเวนสมุทรปราการ เอฟ ซี แข่งสี่นัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงสี่เสียสี่ผลต่างประตูได้เสียบวกศูนย์มีเจ็ดคะแนน อันดับที่หกสมุทรสาครซิตี้แข่งสี่นัดชนะสองเสมอศูนย์แพ้สองยิงเก้าเสียหกผลต่างประตูได้เสียบวกสามมีหกคะแนน อันดับที่เจ็ด เอ ยู ยู อินเตอร์แบงคอกแข่งสี่นัดชนะสองเสมอศูนย์แพ้สองยิงหกเสียสามผลต่างประตูได้เสียบวกสามมีหกคะแนน อันดับที่แปดมเกษมบัณฑิต เอฟ ซี แข่งสี่นัดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้หนึ่งยิงสามเสียสามผลต่างประตูได้เสียบวกศูนย์มีห้าคะแนน อันดับที่เก้าทหารอากาศ เอฟ ซี แข่งสี่นัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สองยิงสามเสียสี่ผลต่างประตูได้เสียลบหนึ่งมีสี่คะแนน อันดับที่สิบทหารอากาศ เอฟ ซี แข่งสี่นัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สองยิงสี่เสียแปดผลต่างประตูได้เสียลบสี่มีสี่คะแนน อันดับที่สิบเอ็ดจามจุรียูไนเต็ดแข่งสามนัดชนะหนึ่งเสมอศูนย์แพ้สองยิงสามเสียห้าผลต่างประตูได้เสียลบสองมีสามคะแนน อันดับที่สิบสอง เอส ที เค เมืองนนท์ เอฟ ซี แข่งสี่นัดชนะศูนย์เสมอสองแพ้สองยิงหกเสียแปดผลต่างประตูได้เสียลบสองมีสองคะแนน อันดับที่สิบสามนนทบุรียูไนเต็ดแข่งสี่นัดชนะศูนย์เสมอศูนย์แพ้สี่ยิงสองเสียสิบเอ็ดผลต่างประตูได้เสียลบเก้ามีศูนย์คะแนน และอันดับที่สิบสี่สยาม เอฟ ซี แข่งสี่นัดชนะศูนย์เสมอศูนย์แพ้สี่ยิงหนึ่งเสียสิบเอ็ดผลต่างประตูได้เสียลบสิบมีศูนย์คะแนน ตามด้วยโซนตะวันออกครับ ผลการแข่งขันคู่แรกอัศวินเกาะขวางยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะพัทยาดอลฟินยูไนเต็ดไปสามประตูต่อสองคู่ถัดมาจันทบุรี เอฟ ซี เปิดบ้านเสมอกับปลวกแดงยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อศูนย์คู่ถัดมาบ้านค่ายยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะสอรฟ เอฟ ซี ไปสองประตูต่อหนึ่งคู่ถัดมาสโมสรฟุตบอลกองเรือรบเปิดบ้านพ่ายนาวิกโยธินยูเรกา เอฟ ซี ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง คู่ถัดมาบ้านบึง เอฟ ซี เปิดบ้านเอาชนะฉะเชิงเทราไฮเทค เอฟ ซี ไปสองประตูต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายสโมสรฟุตบอลราชนาวีเปิดบ้านเอาชนะสายมิตรกบินยูไนเต็ดไปสองประตูต่อหนึ่งทำให้ตารางคะแนนไทยลีกสามโซนตะวันออกเป็นดังต่อไปนี้ครับ อันดับหนึ่งบ้านค่ายยูไนเต็ดแข่งสี่นัดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ศูนย์ยิงหกเสียสองผลต่างประตูได้เสียบวกสี่มีสิบคะแนนอันดับที่สองพัทยาดอลฟินยูไนเต็ดแข่งสี่นัดชนะสามเสมอศูนย์แพ้หนึ่งยิงสิบเสียเจ็ดผลต่างประตูได้เสียบวกสามมีเก้าคะแนนอันดับที่สามสอรฟ เอฟ ซี แข่งสี่นัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงหกเสียสี่ผลต่างประตูได้เสียบวกสองมีเจ็ดคะแนนอันดับที่สี่บ้านบึง เอฟ ซี แข่งสี่นัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงหกเสียห้าผลต่างประตูได้เสียบวกหนึ่งมีเจ็ดคะแนน อันดับที่ห้านาวิกโยธินยูเรกา เอฟ ซี แข่งสี่นัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงห้าเสียสี่ผลต่างประตูได้เสียบวกหนึ่งมีเจ็ดคะแนนอันดับที่หกสะเซิงเชาไฮเทค เอฟ ซี แข่งสี่นัดชนะสองเสมอศูนย์แพ้สองยิงเจ็ดเสียเจ็ดผลต่างประตูได้เสียบวกศูนย์มีหกคะแนนอันดับที่เจ็ดปลวกแดงยูไนเต็ดแข่งสี่นัดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้หนึ่งยิงห้าเสียสี่ผลต่างประตูได้เสียบวกหนึ่งมีห้าคะแนนอันดับที่แปดจันทบุรี เอฟ ซี แข่งสี่นัดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้หนึ่งยิงหกเสียหกผลต่างประตูได้เสียบวกศูนย์มีห้าคะแนน อันดับที่เก้าสายมิตรกบินยูไนเต็ดแข่งสี่นัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สองยิงห้าเสียสี่ผลต่างประตูได้เสียบวกหนึ่งมีสี่คะแนน อันดับที่สิบอัศวินก่อขวางยูไนเต็ดแข่งสี่นัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สองยิงห้าเสียเจ็ดผลต่างประตูได้เสียลบสองมีสี่คะแนนอันดับที่สิบเอ็ดสโมสรฟุตบอลราชนาวีแข่งสี่นัดชนะหนึ่งเสมอศูนย์แพ้สามยิงสี่เสียเก้าผลต่างประตูได้เสียลบห้ามีสามคะแนนและอันดับที่สิบสองสโมสรฟุตบอลกองเรือรบแข่งสี่นัดชนะศูนย์เสมอศูนย์แพ้สี่ยิงสองเสียแปดผลต่างประตูได้เสียลบหกมีศูนย์คะแนน ตามด้วยโซนตะวันตกครับคู่แรกครับทวีพัฒนาสมุทรสาครยูไนเต็ดเปิดบ้านพ่ายมหาวิทยาลัยปทุมธานีไปสองประตูต่อแปดคู่ถัดมาครับกาญจนภัทร เอฟ ซี เปิดบ้านพ่ายอ่างทอง เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อสองคู่ถัดมาสระบุรียูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะอัสสัมชัญยูไนเต็ดไปห้าประตูต่อสองคู่ถัดมาหัวหินซิตี้เปิดบ้านเอาชนะชัยนาทยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ คู่ถัดมาลพบุรีซิตี้เปิดบ้านพ่ายสมุทรสงคราม เอฟ ซี ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายกาญจนบุรีซิตี้เปิดบ้านเอาชนะดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ทำให้ตารางคะแนนไทยลีกสามโซนตะวันตกเป็นดังต่อไปนี้ครับ อันดับหนึ่งสมุทรสงคราม เอฟ ซี แข่งสี่นัดชนะสี่เสมอศูนย์แพ้ศูนย์ยิงแปดเสียหนึ่งผลต่างประตูได้เสียบวกเจ็ดมีสิบสองคะแนนอันดับที่สองอ่างทอง เอฟ ซี แข่งสี่นัดชนะสามเสมอศูนย์แพ้หนึ่งยิงสิบเสียสี่ผลต่างประตูได้เสียบวกหกมีเก้าคะแนน อันดับที่สี่สระบุรียูไนเต็ดแข่งสี่นัดชนะสามเสมอศูนย์แพ้หนึ่งยิงสิบเสียแปดผลต่างประตูได้เสียบวกสองมีเก้าคะแนนอันดับที่สี่กาญจนบุรีซิตี้แข่งสี่นัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงหกเสียสี่ผลต่างประตูได้เสียบวกสองมีเจ็ดคะแนน อันดับที่ห้าอัสสัมชัญยูไนเต็ดแข่งสี่นัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงแปดเสียแปดผลต่างประตูได้เสียบวกศูนย์มีเจ็ดคะแนน อันดับที่หกหัวหินซิตี้แข่งสี่นัดชนะสองเสมอศูนย์แพ้สองยิงเจ็ดเสียหกผลต่างประตูได้เสียบวกหนึ่งมีหกคะแนน อันดับที่เจ็ดกาญจนพัฒน์ เอฟ ซี แข่งสี่นัดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้หนึ่งยิงแปดเสียห้าผลต่างประตูได้เสียบวกสามมีห้าคะแนน อันดับที่แปดมหาวิทยาลัยปทุมธานีแข่งสี่นัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สองยิงเก้าเสียห้าผลต่างประตูได้เสียบวกสี่มีสี่คะแนน อันดับที่เก้าดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี เอฟ ซี แข่งสี่นัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สองยิงเจ็ดเสียห้าผลต่างประตูได้เสียบวกสองมีสี่คะแนน อันดับที่สิบลพบุรีซิตี้แข่งสี่นัดชนะหนึ่งเสมอศูนย์แพ้สามยิงสามเสียแปดผลต่างประตูได้เสียลบห้ามีสามคะแนน อันดับที่สิบเอ็ดชัยนาทยูไนเต็ดแข่งสี่นัดชนะศูนย์เสมอสองแพ้สองยิงห้าเสียสิบเอ็ดผลต่างประตูได้เสียลบหกมีสองคะแนนและอันดับที่สิบสองทวีพัฒนาสมุทรสาครยูไนเต็ดแข่งสี่นัดชนะศูนย์เสมอศูนย์แพ้สี่ยิงสามเสียสิบเก้าผลต่างประตูได้เสียลบสิบหกมีศูนย์คะแนน ตามด้วยโซนเหนือครับผลการแข่งขันคู่แรกอุตรดิตถ์ศักดิ์สยาม เอฟ ซี เปิดบ้านเอาชนะเชียงรายล้านนาเจ็ดประตูต่อศูนย์คู่ถัดมาแม่โจ้ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับน่าน เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่ถัดมาลงสีแม่ใจธนโชติวัฒน์พะเยาเปิดบ้านเอาชนะนครแม่สอดยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์คู่ถัดมาสีแควซิตี้เปิดบ้านเอาชนะกำแพงเพชร เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์คู่ถัดมาเชียงรายซิตี้เปิดบ้านเอาชนะวัดโบสถ์ซิตี้ไปสองประตูต่อศูนย์และคู่สุดท้ายพิษณุโลก เอฟ ซี เปิดบ้านเอาชนะโกงไกลลาดยูไนเต็ดไปเก้าประตูต่อศูนย์ ทำให้ตารางคะแนนไทยลีกสามโซนเหนือเป็นดังต่อไปนี้ครับอันดับหนึ่งพิษณุโลก เอฟ ซี แข่งสี่นัดชนะสี่เสมอศูนย์แพ้ศูนย์ยิงสิบเอ็ดเสียสี่ผลต่างประตูได้เสียบวกสิบหกมีสิบสองคะแนนอันดับที่สองอุตรดิตถ์ศักดิ์สยาม เอฟ ซี แข่งสี่นัดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ศูนย์ยิงแปดเสียสองผลต่างประตูได้เสียบวกสิบสามมีสิบคะแนนอันดับที่สามสี่แควซิตี้แข่งสี่นัดชนะสองเสมอสองแพ้ศูนย์ยิงห้าเสียสี่ผลต่างประตูได้เสียบวกสองมีแปดคะแนน อันดับที่สี่วัดโบสถ์ซิตี้แข่งสี่นัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงสี่เสียสามผลต่างประตูได้เสียบวกหนึ่งมีเจ็ดคะแนน อันดับที่ห้าเชียงรายซิตี้แข่งสี่นัดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้หนึ่งยิงสามเสียสี่ผลต่างประตูได้เสียบวกหนึ่งมีห้าคะแนนอันดับที่หกนครแม่สอดยูไนเต็ดแข่งสี่นัดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้หนึ่งยิงสองเสียสี่ผลต่างประตูได้เสียลบหนึ่งมีห้าคะแนน อันดับที่เจ็ดกำแพงเพชร เอฟ ซี แข่งสี่นัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สองยิงสี่เสียห้าผลต่างประตูได้เสียลบหนึ่งมีสี่คะแนน อันดับที่แปดลงสีแม่ใจชนะโชติวัฒน์แข่งสี่นัดชนะศูนย์เสมอสามแพ้หนึ่งยิงสี่เสียเจ็ดผลต่างประตูได้เสียลบสองมีสามคะแนนอันดับที่เก้าแม่โจ้ยูไนเต็ดแข่งสี่นัดชนะศูนย์เสมอสามแพ้หนึ่งยิงหนึ่งเสียหกผลต่างประตูได้เสียลบห้ามีสามคะแนน อันดับที่สิบน่าน เอฟ ซี แข่งสี่นัดชนะศูนย์เสมอสองแพ้สองยิงหนึ่งเสียสี่ผลต่างประตูได้เสียลบสามมีสองคะแนนอันดับที่สิบเอ็ดกงไกลลาดยูไนเต็ดแข่งสี่นัดชนะศูนย์เสมอสองแพ้สองยิงหนึ่งเสียสิบสองผลต่างประตูได้เสียลบสิบเอ็ดมีสองคะแนนและอันดับที่สิบสองเชียงรายล้านนาแข่งสี่นัดชนะศูนย์เสมอหนึ่งแพ้สามยิงห้าเสียสิบเจ็ดผลต่างประตูได้เสียลบสิบสองมีหนึ่งคะแนน ตามด้วยโซนอีสานครับผลการแข่งขันคู่แรกเมืองเลยยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะศรีสะเกษยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อสองคู่ถัดมาขอนแก่น เอฟ ซี เปิดบ้านเสมอกับมหาสารคามสามใบเถา เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่ถัดมาอุดรยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับขอนแก่นมอดินแดงฟุตบอลคลับไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง คู่ถัดมาสกลนครทูวิชั่น เอฟ ซี เปิดบ้านพ่ายสุรินทร์โขงชีมูล เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อสามและคู่สุดท้ายนครราชสีมายูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับยโสธร เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ทำให้ตารางคะแนนไทยลีกสามโซนอีสานเป็นดังต่อไปนี้ครับ อันดับหนึ่งขอนแก่นมอดินแดงฟุตบอลคลับแข่งสี่นัดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ศูนย์ยิงสิบเสียสี่ผลต่างประตูได้เสียบวกหกมีสิบคะแนน อันดับที่สองราศีสไลด์ยูไนเต็ดแข่งสามนัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ศูนย์ยิงเก้าเสียห้าผลต่างประตูได้เสียบวกสี่มีเจ็ดคะแนน อันดับที่สามสุรินทร์โขงชีมูล เอฟ ซี แข่งสี่นัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงเจ็ดเสียห้าผลต่างประตูได้เสียบวกสองมีเจ็ดคะแนน อันดับที่สี่ศรีสะเกษยูไนเต็ดแข่งสี่นัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงหกเสียห้าผลต่างประตูได้เสียบวกหนึ่งมีเจ็ดคะแนน อันดับที่ห้าขอนแก่น เอฟ ซี แข่งสี่นัดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้ศูนย์ยิงหกเสียสามผลต่างประตูได้เสียบวกสามมีหกคะแนน อันดับที่หกมหาสารคามสามใบเถา เอฟ ซี แข่งสามนัดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ศูนย์ยิงสามเสียสองผลต่างประตูได้เสียบวกหนึ่งมีห้าคะแนน อันดับที่เจ็ดเมืองเลยยูไนเต็ดแข่งสามนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงสี่เสียสี่ผลต่างประตูได้เสียบวกศูนย์มีสี่คะแนน อันดับที่แปดนครราชสีมายูไนเต็ดแข่งสี่นัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สองยิงห้าเสียสิบเอ็ดผลต่างประตูได้เสียลบหกมีสี่คะแนน อันดับที่เก้าอุบลควรพัฒน์ เอฟ ซี แข่งสามนัดชนะหนึ่งเสมอศูนย์แพ้สองยิงเจ็ดเสียสี่ผลต่างประตูได้เสียบวกสามมีสามคะแนน อันดับที่สิบสุรินทร์ซิตี้แข่งสองนัดชนะหนึ่งเสมอศูนย์แพ้หนึ่งยิงสองเสียสองผลต่างประตูได้เสียบวกศูนย์มีสามคะแนน อันดับที่สิบเอ็ดอุดรยูไนเต็ดแข่งสี่นัดชนะศูนย์เสมอสองแพ้สองยิงสามเสียห้าผลต่างประตูได้เสียลบสองมีสองคะแนน อันดับที่สิบสองยโสธร เอฟ ซี แข่งสามนัดชนะศูนย์เสมอหนึ่งแพ้สองยิงสองเสียห้าผลต่างประตูได้เสียลบสามมีหนึ่งคะแนน อันดับที่สิบสามศรีสะเกษ เอฟ ซี ยังไม่ได้ทำการลงแข่งครับและอันดับที่สิบสี่สกลนครทูวิชั่น เอฟ ซี แข่งสามนัดชนะศูนย์เสมอศูนย์แพ้สามยิงสามเสียสิบสองผลต่างประตูได้เสียลบเก้ามีศูนย์คะแนน และปิดท้ายด้วยโซนใต้ครับผลการแข่งขันคู่แรก เอ็ม เอส นครศรีซิตี้เปิดบ้านพ่ายสงขลา เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อสอง คู่ถัดมาพัทลุง เอฟ ซี เปิดบ้านเอาชนะปัตตานี เอฟ ซี ไปห้าประตูต่อสาม คู่ถัดมาภูเก็ตอันดามัน เอฟ ซี เปิดบ้านเอาชนะยังสิงห์หาดใหญ่ยูไนเต็ดไปสี่ประตูต่อสาม คู่ถัดมาเมืองตรังยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับยาลอซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง คู่ถัดมาเวียงสาสุราษฎร์ซิตี้เปิดบ้านเสมอกับเมืองคนดียูไนเต็ดไปสองประตูต่อสองและคู่สุดท้ายดารายูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะตรัง เอฟ ซี ไปสองประตูต่อหนึ่ง ทำให้ตารางคะแนนไทยลีกสามโซนใต้เป็นดังต่อไปนี้ครับ อันดับหนึ่งสงขลา เอฟ ซี แข่งสี่นัดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ศูนย์ยิงเจ็ดเสียสองผลต่างประตูได้เสียบวกห้ามีสิบคะแนน อันดับที่สองยังสิงห์หาดใหญ่ยูไนเต็ดแข่งสี่นัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงเจ็ดเสียสี่ผลต่างประตูได้เสียบวกสามมีเจ็ดคะแนน อันดับที่สามตรัง เอฟ ซี แข่งสี่นัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงหกเสียสามผลต่างประตูได้เสียบวกสามมีเจ็ดคะแนน อันดับที่สี่ภูเก็ตอันดามัน เอฟ ซี แข่งสี่นัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงเจ็ดเสียหกผลต่างประตูได้เสียบวกหนึ่งมีเจ็ดคะแนน อันดับที่ห้าเวียงสะสุราษฎร์ซิตี้แข่งสี่นัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงหกเสียห้าผลต่างประตูได้เสียบวกหนึ่งมีเจ็ดคะแนน อันดับที่หกนรายูไนเต็ดแข่งสี่นัดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้หนึ่งยิงห้าเสียห้าผลต่างประตูได้เสียบวกศูนย์มีห้าคะแนน อันดับที่เจ็ดปัตตานี เอฟ ซี แข่งสี่นัดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้หนึ่งยิงหกเสียเจ็ดผลต่างประตูได้เสียลบหนึ่งมีห้าคะแนน อันดับที่ แปด เอ็ม เอส นครศรีซิตี้แข่งสี่นัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สองยิงหกเสียเจ็ดผลต่างประตูเสียลบหนึ่งมีสี่คะแนน อันดับที่ เก้า เมืองตังยูไนเต็ดแข่งสี่นัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สองยิงสองเสียสี่ผลต่างประตูเสียลบสองมีสี่คะแนน อันดับที่ สิบ เมืองคนดียูไนเต็ดแข่งสี่นัดชนะศูนย์เสมอสามแพ้หนึ่งยิงสี่เสียห้าผลต่างประตูเสียลบหนึ่งมีสามคะแนน อันดับที่ สิบเอ็ด พัทลุง เอฟ ซี แข่งสี่นัดชนะหนึ่งเสมอศูนย์แพ้สามยิงหกเสียสิบเอ็ดผลต่างประตูเสียลบห้ามีสามคะแนน และอันดับที่ สิบสอง ยาลอซิตี้แข่งสี่นัดชนะศูนย์เสมอสองแพ้สองยิงสองเสียห้าผลต่างประตูเสียลบสามมีสองคะแนน ก็ผ่านไปแล้วครับผมกับไทยลีก สาม ทั้ง หก โซนครับในวีคที่ สี่ ก็จะมีบางคู่บางโซนครับที่ยังแข่งไม่ครบสี่นัดครับก็เนื่องด้วยปัญหา ฟ้าฝนครับผม จึงต้องเลื่อนการแข่งกันไปนะครับ ก็เดี๋ยวคอยดูครับว่าจะไปเตะกันวันไหน และสุดท้ายนี้ครับก็ร่วมสนับสนุนกันทำคลิปนะครับ ถ้าเกิดชื่นชอบ คลิปตารางคะแนนไทยลีกครับผม ก็มีทั้งไทยลีกหนึ่งไทยลีกสอง แล้วก็ไทยลีกสาม ทั้ง หก โซนให้ติดตามกันครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปตารางคะแนนไทยลีกในนัดถัดไปครับผม และสุดท้ายนี้ครับก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ในวีคที่ ห้าสำหรับไทยลีก สาม ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ